โอเค อันนี้คือเป็นแผงไอโกหกร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ ลักษณะของประสิทธิภาพของการผลิตไฟฟ้าดีเยี่ยม เพราะว่า busbar นะคะ เส้นการนำไฟฟ้าอยู่ด้านหลังนะคะ เป็น all black contact นะคะ และลักษณะเป็นสีที่เป็นค่อนข้าง black ด้วย ก็จะกลืนกับลักษณะของหลังคาโมเดิร์นสีเทาดำนะคะ สีน้ำตาลด้วย แต่ที่ที่สำคัญคือการรับและผลิตพลังงานได้เยอะในช่วงความเข้มรังสีต่ำด้วยนะคะ รวมถึงเรื่องของเวลามีเงานะคะ มีอะไรที่บดบังบางเซลล์นะคะ มันจะบายพาสได้ดีมากนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออันนี้คือ request นะคะ เรื่องของตะข่ายกันนกนะคะ เราก็ทำให้นะคะในส่วนของการยึดติดนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันไม่ได้มีความจำเป็นสำหรับทุกหลังนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของการระบายในส่วนของที่เป็นน้ำฝน แล้วก็สมมุติกรณีมีใบไม้มีอะไรต่างๆนะมันจะช่วยระบายออกได้ดีกว่านะคะ แต่นี่คืออันนี้เขาป้องกันนกไปทำรังใต้ ซึ่งปกติแล้วลักษณะของอาคารตรงนี้มันร้อนมันมีการสะท้อนเนาะนกเขาก็ชอบอยู่ต้นไม้มากกว่านะคะ โดยปกตินะคะ แต่ว่าการทำความสะอาดที่บนแผงในกรณีที่แบบมีมูลนกเยอะ อันนี้สำคัญกว่านะ ป้องกัน hotspot นะ ทีนี้ถ้าลักษณะการติดแผงทั้งหมดตอนนี้ แปด แผง หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ ก็คือ แปดหก ก็คือเท่ากับประมาณ ห้า กิโลวัตต์นะคะ ก็คือ ห้า นิดๆนะคะ ของเท่ากับประมาณว่าบ้านที่ต้องการใช้ แอร์ หนึ่งถึงสอง เครื่องนะคะ แอร์เป็นขนาดเล็กนะ แอร์ สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู หนึ่งเครื่อง แอร์ หมื่นแปดพัน บี ที ยู ควบคุมร่วมกันกับอ่าอย่างเช่น แอร์ หมื่นสองพัน บี ที ยู แบบอินเวอร์เตอร์อย่างเงี้ยทำได้นะคะ ทีนี้ก็คือสำหรับบ้านที่มีขนาดใหญ่ต้องเก็บพลังงานลงในแบตเตอรี่ด้วยนะคะ เราก็จะมีอีกฟากหนึ่งนะคะ อยู่ทางทิศตะวันตกและทิศใต้นะคะ ก็คือติดอีก แปด แผงเช่นกัน เพราะฉะนั้นการผลิตไฟฟ้ารวมตอนนี้คือ สิบ นะคะเอ่อ สิบจุดสาม นะคะ สิบจุดสาม ถึง สิบจุดสี่ กิโลวัตต์นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือติดเพียงพอสำหรับการเปิดแอร์ หนึ่งถึงสอง เครื่อง สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน บี ที ยู แล้วก็แอร์อีกหนึ่งตัวได้เลยนะคะสำหรับอาคารสำนักงานร้านค้าซึ่งต้องการเปิดแอร์สักสามตัวเป็น daytime นะคะทำได้เลยเช่นกันนะคะ เท่ากันกับที่แบบคลินิกนะคะหรือคลินิกรักษา ทางความงามทางการแพทย์คลินิกทางการรักษาฟันนะคะทันตกรรมนะคะรักษาสัตว์อย่างเงี้ยทำได้ทั้งหมดเลยเพราะว่าต้องมีแอร์หลายตัวนะคะ ทีนี้ อันเนี้ยบ้านหลังเนี้ยก็คือมีการใช้พลังงาน ซึ่งรู้ไหมคะว่าสัดส่วนค่าไฟลดลงไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเลยนะคะ ค่าไฟฟ้าตอนนี้ที่เหลืออยู่จากเดือนหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะ เหลืออยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือค่าไฟเหลืออยู่แค่ห้าร้อยบาทนะคะจากที่ต้องจ่าย ห้าพัน บาทเห็นไหมคะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่หายไปนะคะเหลือแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นแต่ทีนี้ในเดือนนี้ที่มีการติดตั้งเพิ่มแบตเตอรี่จาก สิบห้า กิโลวัตต์เป็น สามสิบ กิโลวัตต์นะคะและมีการติดตั้งแผงเพิ่มนะคะทำให้การเก็บพลังงานจ่ายพลังงานในตอนกลางคืนซึ่งมีการใช้พลังงานอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลวัตต์นะคะเป็นการบริหารแล้วก็เก็บสถิตินะคะก็สามารถที่จะช่วยรองรับได้นะคะอย่างน้อยคือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ เป็นการใช้พลังงานที่แทบจะพึ่งพาตัวเองแล้วก็มีระบบป้องกันเวลาไฟฟ้าดับและจ่ายพลังงานได้อย่าง smooth เสถียรเขาเรียกว่าระบบสลับไฟ เอ ที เอส นะคะเป็นการสลับไฟแบบอัตโนมัติภายใต้การสลับไฟประมาณสองวินาทีเท่านั้นเองนะคะที่มีไฟฟ้าลื่นไหล smooth นะคะแล้วก็ดึงพลังงานออกจากแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจนะคะงบประมาณมีหลายราคาขึ้นอยู่กับขนาดแผงที่ติดตั้งนะคะแล้วก็แบตเตอรี่นะคะเริ่มต้นง่ายๆนะคะมีตั้งแต่หลัก แปดหมื่น บาทนะคะหรือ หนึ่งแสน บาทนะคะ หนึ่งแสน สามหมื่น บาท หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะไปจนถึง สองแสนสองหมื่น บาทนะคะ สามแสน บาทนะคะมีหลายขนาดด้วยกันแล้วก็หลายเทคโนโลยีนะคะสำหรับพอเพียงพสิทธิ์ประสบการณ์เจ็ดปีนะคะโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัศมีแก้วแล้วก็วิศวกรรจนินกิติรัตน์โรเชลและทีมงานมืออาชีพนะคะที่ใส่ใจมุ่งมั่นนะคะรักษาคุณภาพสังเกตว่าเรานะคะเลือกของคุณภาพแล้วก็การเก็บรายละเอียดงาน